สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ เปลี่ยนแพรสวิตช์นะทุกคนนี่ แต่แพรสวิตช์นี้มันไม่มีขายนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนสวิตช์ตัวต่อตัว นะครับ สวิตช์ของมันลายตรงนี้ก็คือคู่นี้นะครับ คู่นี้ต้องชิดกัน คู่นี้ต้องชิดกัน มา เริ่มจากการยกออกที่จริงผมจะใช้หัวแรงนะทุกคน เออที่จริงผมจะใช้ฮอตไอ hot air ไอหัวแรงนะ หัวแรงแบบจี้นะทุกคน แต่ทีนี้ผมจะมาเปลี่ยน ทำแบบเอ่อ ถอดจากหัวแรงดูทุกคน มันจะได้ผลไหม น่าจะได้นะทุกคนนะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราจะมายกวางกับหัวแรงนะ ถอดก่อน ถอดก็ต้องถอดด้วยหัวแรงนะทุกคน หาเอ่อตำแหน่งดีๆ ที่จริงผมจะใช้หัวแรงจี้นะทุกคน วิธีนี้นี่ ไม่ค่อยถนัดนะ อ่ะหลุดแล้ว นะครับ เรามาดูขั้นตอนถัดไป ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับมา เมื่อเราได้ลักษณะ แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำ ต่อก็คือการตีกาว นะครับ เอากาวออกก่อน ถ้าเอากาวไม่ออกเนี่ยทุกคน ไปต่อไม่ได้นะครับ ย้ำกันก่อนว่าเราไปต่อไม่ได้นะ ไม่ว่าการจะวางด้วยหัวแรงนะครับ จะเอาตั้งไว้บนหัวแรงหรือว่า ไม่ตั้งไว้บนหัวแรง ก็ทำได้หมดนะครับ อยู่ที่ความถนัดความชื่นชอบความดัดแปลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามใครนะ ของแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ซับตะกัว ทำ ทุกคนทำพื้นผิวให้มัน โอ้โหทำไมมันสะท้อนอย่าง นะครับทำพื้นผิวให้มัน เรียบนะครับ เพื่อเราจะใส่ตะกั่วลงไป การทำพื้นผิวให้มันเรียบก็นี่แหละครับ ใช้ลวดซับ ซับออกให้หมด หลังจากซับออกหมดแล้วนะครับ ทุกคนให้เราเติมตะกั่ว นะ เดี๋ยวเราจะไปวางกัน เติมตะกั่วทั้ง สี่ขานะครับ สี่ขาหมาน่ารักเออ การเติมตะกั่วก็ง่ายๆครับ โอเค เดี๋ยวเราให้มาดูกันนะครับว่าเติมตะกั่วประมาณนี้ นี่ครับทุกคน นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นครับ ให้เราเอาหัวแรงมาอีกทีนะ เป็นไปได้เราก็ใส่น้ำยาฟักลงไปด้วยนะครับไม่ต้องเยอะก็ได้หรือใครจะเยอะก็ได้ก็แล้วแต่เล่นแร่แปรธาตุกันเอาเอง นะครับหลังจากนั้นให้เราเตรียมหัวแรงครับ เตรียมหัวแรงมาตั้งไว้เลยนะครับ นะ ช้าๆนะครับทุกคน หลังจากนั้นครับ นี่ ให้เราทำการ เอา ไอ้สวิตช์ตัวใหม่ นะครับดูให้ดีนะนี่ เอาสวิตช์ตัวใหม่โอ้เดี๋ยวมันเคลื่อนครับทุกคน หัวแรงผมมันวิ่งนะ รอแป๊บนะครับ ตั้งให้เข้าสูตรก่อนอ่า เพื่อจะได้เป็นอรรถรสแล้วก็ได้เห็นกันทุกๆคนนะ ยากตรงจับไอ้นี่แหละครับนี่หลังจากนั้นเราก็เอาหัวไอ้ไอ้นี่นะครับใส่ลงไป ตั้งลงไปเฉยๆดูซิได้ผลหรือเปล่า นี่เห็นไหมครับมันก็จะยุบลงไปเอง นี่ เห็นไหมครับตั้งไว้เฉยๆนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเอามาอีกตัวหนึ่ง นะขั้นตอนความยากความง่ายอยู่ที่การจับตรงนี้นะครับ นะ ดูนะครับ ดูนะ ยุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหม อ่ะเดี๋ยวขอล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูแป๊บนะครับว่า มันมีขาใดขาหนึ่งช็อตกันหรือเปล่าหากมีขาใดขาหนึ่งช็อต ต้องทำใหม่นะทุกคน มาดูนะครับ นี่ เหมือนจะง่ายนะ มันก็ง่ายอะไรทุกคน อ่าขานี้ยังไม่ติดนะครับทุกคน ขานี้มันยังลอยนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำใหม่ นะครับขามันยังลอย เพราะฉะนั้นถ้ามันลอยไม่ได้ครับยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องขยับขยายมัน เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยอ๋อเสียบ นี่ ไม่ลอยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบดูกันนะครับว่า มันจะ work หรือไม่ work ทุกคน แต่เราสามารถวัดได้นะครับ วัดได้เลยนะที่จริงไม่ต้องไป ไป test นะครับวัดจากจุด jumper ตรงนี้ได้เลย นะครับ คือการตั้งหัวแร้งแล้วเอา ไอ้สายแพไปวางเนี่ย มันอยู่ที่ความชำนาญมากกว่านะผมดูแล้วมันไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าเวลาวางแล้วมัน ถ้าเราตั้งไว้นานเนี่ยสายแพมันพองมันอาจจะเสียได้เลยนะครับประมาณนี้ทุกคน นะ นี่ ลองไปหัดทำกันดูนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ